เดี๋ยวถ้าเกิดเล่นไม่ได้เดี๋ยวก็ไปนู้นเลย
ไปไหนภูปากกล้วยอ่ะ
เออไปดูเขาเล่น
อย่าสั่นนะเว้ย เฮ้ยซ้ายขวาลองดูก่อนโอเคไหมเลี้ยวซ้ายซ้ายยกใช่ไหม
เออ
แล้วเร่งรถอ่ะ อย่ามันสดเว้ย ไอ้อะไรวะบอกอย่าสั่น
มันไม่กล้าพ้นเลยเว้ยเดี๋ยว
อัพก่อนเลยอัพไกลๆก่อน อะไรหาย อะไรหายวะ เอา อัพเลยอัพอัพอีกเออเออนั่น เออ ได้อยู่เออ แล้วค่อยเติมเอา เออ เห็นไหมเล่นได้อยู่ แล้วก็ค่อยๆเติมเอาลดเอารักษาระดับนี้แหละ บายบายเลย ขึ้นเลย เออ เอาให้สูงเท่าสปอตไลท์อ่ะกำลังดี เล่นยากหนั่นเตี้ยนเอาเอา
เออ ไม่มันเบาไม่ได้เบาแล้วมันจะร่อนลง
ไม่เอาขนาดสปอตไลท์ความสูงอ่ะ สูงกว่าหน่อยนึงก็ยังได้ เอาแค่ระดับสูงกว่าสปอตไลท์นิดนึงอ่ะ อัพอีกอัพอีก เออ เออสูงไปเลย เออนั่นเล่นง่ายหรอก เออไม่ต้องดับเอาแค่นั้นแหละเอาความเร็วแค่นั้น เออแค่นี้แหละไม่ต้องเร่งไม่ต้องดับ แล้วก็สูงหน่อย รีโมทอย่าสั่นรีโมทอย่าสั่น <laughs> สูงหน่อยเดสูงหน่อย เออไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งแล้วความเร็วเท่านี้แหละแต่มันสูงสูง เออเนียนระเบิดง่ายๆ เล่นได้ตรงเนี้ย สบายสบาย โอ้นี่ถ้ายิ่งไฟยิ่งฟอกยิ่งบายเลยนี่ช้ากว่านี้ลุยเลย เออ